สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้ทำคลิปสอนการเพิ่มช่อง YouTube จาก 1 ช่องเป็น 2 ช่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทำตามผมทีละขั้นตอนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกที่มุมขวาตรงนี้ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปคลิกที่คำว่าช่องของคุณนะครับ พอมาหน้านี้ให้เพื่อนๆหาคำว่าปรับแต่งช่องนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตมันจะมีรูปดินสอ ถ้าตรงนี้คือการเปลี่ยนรูปหน้าปกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยน profile ของช่อง YouTube นะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงรูปดินสอตรงมุมขวาบนของรูป profile เดิมของเพื่อนๆนะครับคลิกเข้าไปครับ แล้วก็กดแก้ไขครับ แล้วก็มันก็จะเด้งมาที่หน้าของ Google นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าบัญชีของ Google กับบัญชี YouTube เป็นบัญชีเดียวกันนะครับ2บัญชีนี้จะเชื่อมโยงกันนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนรูป YouTube หรือว่าเปลี่ยนรูปของ Google นะครับ มันจะเป็นรูปเดียวกันนะครับ ก็คือมันจะเชื่อมโยงกันอยู่นะครับพอเด้งมาหน้านี้แล้วให้เราคลิกที่อัปโหลดรูปภาพนะครับ สมมุติมันไม่เด้ง สมมุติมันเด้งมาหน้านี้ ก็ให้เพื่อนๆเอาเมาส์มาชี้ที่รูป profile ของเราอันเดิมนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปมันจะมีรูปกล้องอยู่นะครับมันก็จะเด้งมาหน้าอันนี้เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนมาคลิกที่อัปโหลดรูปภาพครับ แล้วก็ให้เลือกรูป profile ที่เพื่อนๆเตรียมเอาไว้นะครับ โดยผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นมันก็จะให้เราครอบตัดรูปภาพนะครับ ว่าจะเอาส่วนไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถหมุนพลิกหมุนได้ตามใจชอบนะครับ หรือว่าสามารถครอบส่วนที่เราต้องการได้นะครับ พอได้ส่วนที่เราต้องการแล้วนะครับ โดยส่วนที่ปรากฏจะมีแค่ในกรอบที่มันให้เราครอบไว้นะครับ พอได้แล้วเนี่ยก็ให้เรากดเสร็จสิ้นครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนรูป profile ของเราได้นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนรูป profile นั้นมันจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นชั่วโมง หรือว่าเป็นวันเลยก็มีนะครับ เพราะว่า Google จะทำการประมวลผลรูปภาพของเรานะครับ ว่าจะสามารถแสดงต่อสาธารณชนได้หรือเปล่านะครับ เนื่องจากมันจะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับเพศ ความรุนแรง หรือว่าสิ่งที่มันไม่เหมาะสมต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ชมคลิปใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ